พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ตอนที่ ยี่สิบสอง โยนิโสมนสิการกัลยาณมิตรตอนที่สาม
มัดหมี่ขอโทษนะ ที่ข้าทำตัวเป็นเพื่อนที่ไม่ดี
ข้าก็ขอโทษเหมือนกัน
แถมยังไปหาเรื่องเจ้าทั้งที่เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่แถมชวนเจ้าเกเรอีก
ไม่เป็นไรข้าก็ผิดที่ยอมทำตามไม่ห้ามพวกเจ้าทั้งที่รู้ว่าทำไม่ดี
ตั้งแต่นี้ไปข้าจะฟังคำจากเพื่อนๆที่เตือนด้วยความหวังดี ข้าก็จะไม่ชักชวนพวกเจ้าไปทำเรื่องที่ไม่ดีอีกแล้ว
ข้าดีใจนะแต่ตอนนี้ได้เวลาเรียนแล้วอย่าไปสายนะครูพินฟ้ารออยู่
เฮ้ยลืมเลยรีบไปกันเถอะ ไปไป เอาล่ะรู้ผลสอบกันหมดแล้วนะใครที่รู้ตัวว่าสอบตกยืนขึ้นมา มัดหมี่เจ้ายืนทำไมเจ้าสอบได้คะแนนสูงสุดนะ
ครูพินฟ้าคือว่าข้าก็มีส่วนผิดถ้าข้าช่วยสอนให้สามคนนี้แต่แรกพวกเขาคงจะสอบผ่าน
ใช่ไหมล่ะ ดีถ้าอย่างนั้นมัดหมี่มีหน้าที่ช่วยเพื่อนทบทวนบทเรียนทุกเย็นแล้วอาทิตย์หน้ามาสอบใหม่
ข้ายังเชื่อนึกว่าต้องถูพื้นอีกแล้ว
นั่นสิแค่คิดข้าก็หมดแรงแล้วถูพื้นนั่นใช้ลงโทษสำหรับการโดดเรียนจ้า
โฮ้ยนึกว่าจะรอด
เอานะเดี๋ยวข้าช่วยถูเป็นเพื่อน
ไป
เห็นความลับข้างใน สิ่งดีมากมาย
ยิบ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 
มันทำเพิ่มให้ล้นหัวใจ
ไอ้ยัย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 ยา
สิ่งไหน ไม่ ดี กว่าเททิ้งไปให้ไกลไกล กว่าทุ
ไปก่อนล่ะ
ดวงใจ คอยเช็ดถูกิเลสให้ไว
หลังจากวันนั้นมัดหมี่ตะนอยน้อยโหน่งและส้มจุกก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยเหลือกันไม่ชวนกันไปทำตัวเกเรอีกเลย เช้าวันต่อมา
มัดหมี่เจ้าชวนพวกเรามาทำอะไรแต่เช้าเนี้ย
นั่นสิแถมยังให้หอบอาหารมาตั้งแยะ
นอกจากเรื่องเกเรพวกเจ้าก็คิดไม่ออกไม่ใช่หรอว่าจะทำอะไรข้าก็ชวนมานี่ไง
แต่ข้าง่วงนอนนี่นะ
สำรวมหน่อยท่านมาโน่นแล้ว นิมนต์เจ้าค่ะ
อืม อืออ่ะอ่ะ นี่
สาธุ
สาธุ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ข้าได้ใส่บาตรยิ้มใจจัง
นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ข้าได้ทำบุญอิ่มใจจังนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ข้าต้องตื่นเช้าขนาดเนี้ยเอ้ย รู้สึกสดชื่นจัง
<laughs> ข้าก็มีความสุขจังที่ชวนพวกเจ้ามาทำเรื่องดีๆได้
มัดหมี่เป็นเพื่อนที่ดีของพวกเราจริงๆแนะนำแต่สิ่งดีๆตลอดข้าเพิ่งเข้าใจความหมายของกัลยาณมิตรก็ตอนนี้เอง
นั่นสินั่นสิ
พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เป็นกัลยาณมิตรของพวกเรานะเพราะพวกท่านมีแต่ความหวังดีให้เราเสมอส่วนพระพุทธเจ้าเป็นยอดของกัลยาณมิตรเลย
สาธุ
เฮ้ยดีจังในที่สุดพวกตาน้อยก็ได้รู้จักความหมายที่แท้จริงของกัลยาณมิตรและโยนิโสมนสิการแล้ว
นั่นสิการเลือกคบเพื่อนนี่สำคัญมากเลยนะถ้าคบเพื่อนดีก็พาไปทำดีถ้าคบเพื่อนชั่วก็พาไปทำเรื่องชั่วร้าย
แล้ว เราจะดูยังไงล่ะว่าใครมีคุณสมบัติเป็นเพื่อนดีน่าคบท่านอาจารย์เคยสอนเจ้าไหมเจ้าปัน
เอขอข้านึกก่อนคุณสมบัติของเพื่อนดีมีเจ็ดข้ออะไรบ้างนะข้าลืมฮะอืมฮะท่านอาจารย์อโมหะมาพอดีเลยขอรับ
หืม ฮะ หืม
คุณสมบัติของเพื่อนที่ดี หรือกัลยาณมิตรเจ็ดประการ ก็คือ หนึ่ง ปิโย น่ารัก น่าคบหา อยากปรึกษาด้วย สอง ครุ น่าเคารพ อบอุ่นใจ พึ่งพาได้ สาม ภาวนีโย น่ายกย่อง มีปัญญา ทรงความรู้ สี่ วัตตา รู้จักพูด คอยแนะนำ ตักเตือน เป็นที่ปรึกษา ห้า วจนะขโม อดทนต่อถ้อยคำ พร้อมรับฟังทุกคำถาม หก คัมภีรัญจะกะถังกัตตา อธิบายเรื่องยากให้เข้าใจได้ง่าย เจ็ด โนจัตถาเน นิโยชเย ไม่ชักจูงไปในทางเสื่อม
โอ้โห เพื่อนดีนี่มีคุณสมบัติเยอะขนาดนี้เลยเหรอขอรับ
ตรงกับข้าทุกข้อเลยใช่ไหมล่ะ
ในทางตรงกันข้าม ถ้าเจ้าคบเพื่อนไม่ดี ก็จะหลงทำสิ่งที่ผิดได้ง่าย เหมือนกับเรื่องขององคุลิมาน
เรื่องราวเป็นยังไงหรอขอรับ
องคุลิมานมีชื่อเดิมว่า อหิงสกะ เป็นบุตรของปุโรหิตในราชสำนักของพระเจ้าปเสนทิโกศล เมืองสาวัตถี อหิงสกะได้ไปเรียนวิชาที่เมืองตักกศิลา ด้วยความที่เป็นคนเรียนรู้เร็ว และเป็นที่โปรดปรานของอาจารย์มาก ลูกศิษย์คนอื่นๆ จึงเกิดความอิจฉาริษยา จนไปยุยงอาจารย์ว่าองคุลิมานคิดจะทำร้ายท่าน อาจารย์ก็หลงเชื่อ คิดจะกำจัดองคุลิมาน โดยบอกองคุลิมานว่า ถ้าอยากสำเร็จวิชาต้องฆ่าคนแล้วเอานิ้วมาหนึ่งพันนิ้ว ด้วยความที่อยากสำเร็จวิชา องคุลิมานจึงออกเดินทางฆ่าคน แล้วตัดนิ้วหัวแม่มือมาคล้องที่คอ กลายเป็นมหาโจรที่ผู้คนเกรงกลัว แต่เมื่อภายหลัง องคุลิมานได้พบพระพุทธเจ้า และได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรม ก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เลิกฆ่าคนและออกบวชเป็นพุทธสาวกในที่สุด นี่คือตัวอย่างของการคบเพื่อนไม่ดี ทำให้หลงผิดไปเป็นโจร แต่ก็กลับใจเป็นคนดีได้ เพราะได้พบยอดของกัลยาณมิตรคือพระพุทธเจ้าช่วยเตือนสติเอาไว้
สาธุ
เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มภารกิจใหม่แล้ว พวกเจ้าเตรียมตัวให้ดีๆก็แล้วกัน ข้าไปก่อนละ
อ้าว เดี๋ยวก่อนสิขอรับท่านอาจารย์
ภารกิจของคู่กัลยาณมิตรอย่างศิลากับเจ้าปั่นยังไม่จบแค่นี้ แล้วภารกิจใหม่คืออะไร โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย
ฮ่าข้ารู้สึกโชคดีจังเลย
เอ๊ะโชคดีอะไรหรือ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 ว่าเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยไม่ได้ถูกรางวัลอะไรทั้งนั้นแหละข้าแค่รู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนดีมีอาจารย์ดีมีพ่อแม่ดีคอยอบรมให้คำแนะนำในทางที่ดีกับข้าเสมอน่ะ
อ๋อนึกว่าอะไรแบบนี้เรียกว่าเจ้ามีมิตรสัมปทา
มิตรสัมปทาคืออะไรนะเจ้าปัน
มิตรสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยมิตรหมายความว่าได้มิตรที่ดีงามได้มีแต่เพื่อนดีๆคอยช่วยเหลือเช่นข้าเป็นต้นแอมแอม
เพื่อนดีเขาไม่อวดตัวเองกันหรอกมั้งเจ้าปาน
อวดอะไรข้าพูดเรื่องจริง <laughs> แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปเกิดเรื่องฮือฮาเมื่อฟ้าใสเอาตุ๊กตาโมลี่โมลี่รุ่นหายากมาอวดเพื่อนเอ๊ะทำไมกระรอกต้องจ้องตุ๊กตาของฟ้าใสขนาดนั้นด้วยถ้าอยากรู้ต้องติดตามกันนะครับ
สิ่งไหนไม่ดีกว่าเททิ้งไปให้ไกลไกล กว่าทุดูใจคอยเช็ดทุกกิเลสให้ไว ขี้เกียจ ขี้ขโมย ขี้โกงไม่เอาเททิ้งไปให้ไกลๆขยัน เมตตา อดทนทำเพิ่มให้ล้นหัวใจกว่าทุดูใจส่องให้เห็นความลับข้างใน สิ่งดีมากมายมันทำเพิ่มให้ล้นหัวใจ สิ่งไหนไม่ดีกว่าเททิ้งไปให้ไกลไกล กว่าทุดูใจ คอยเช็ดทุกกิเลสให้ไว เมื่อยเราไม่เมื่อยเหนื่อยเราไม่เหนื่อยกว่าถูดูใจไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเย้